น้ำเต้าหู้ปะลูก
ไม่กิน
ทำไมไม่กินอ่ะ
ไม่เอา
จริงอ่ะ
แพ้ได้อยู่ โอ๊ย
นี่ครับ
พ่อหนูไม่เล่นพ่อ เอาออกไป อ๋อ
แอลตีมันทำไมอ่ะ
หนูไม่ได้ตีหนูจับตัวมัน
เอ้ยจับตัวได้ด้วยมันจะ
ทำไมจะพ่อ
เอาน้ำมาไหมอ่ะ
พ่อ
แลกกันป่ะเอาป่ะ แลกกันป่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาก็วางเลยเอาวาง
เอาออกไป เอาออกไป
เอาวาง เร็ว
เอาออกไป เอา เอาออกไป
วางดิ
หนูลาแน่พ่อไม่เอาออกไปอ่ะ พ่อ